สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Special ครับ คลิปนี้คลิปพิเศษพลาดไม่ได้นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงแนวโน้มราคาทองคำที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนหน้า เดือนกรกฎาคมครับ เรามาเจาะดูกันว่าสถิติเดือนกรกฎาคมของแต่ละปีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ทองมักจะเคลื่อนไหวในทิศทางใดนะครับ และเราก็จะใช้เครื่องมือทาง indicator นะครับ มาวิเคราะห์นะครับถึงทิศทางนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนหน้า เพื่อเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะครับผมนะฮะหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
มั่งคั่ง โชคลาภ เงินทองเข้าหา ทองคำแท่ง ausiris เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อักษรจีนมงคล ขนาดตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม กรัม ถึงครึ่งสลึง ราคาเริ่มต้น หนึ่งพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
โอเคครับ เรามาเริ่มจากนะครับย้อนกาลเวลานะครับไปดูภาพรวมราคาทองในช่วงเดือนกรกฎาคมของแต่ละปีนะครับย้อนหลังไป สิบ ปีเลย เรามาดูกันว่าเทรนด์ส่วนใหญ่การเคลื่อนไหวของราคาทองเนี่ยส่วนใหญ่มักเคลื่อนตัวอยู่ในทิศทางใดนะครับขาขึ้นหรือขาลงนะครับเรามาเริ่มจากปี สองพันสิบสาม กันครับผมนะจะเห็นว่าปี สองพันสิบสาม นะครับเดือนกรกฎาคมปีนี้ถือว่านะครับมีทิศทางปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือนเลยนะครับฉะนั้นนะครับเราติ๊กไว้ตรงนี้ว่าปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับมีทิศทางปรับตัวลงตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือนนะครับเดือนปี สองพันสิบสี่ นะครับกรกฎาคมนี้นะครับลงนะครับ ปี สองพันสิบห้า ลงนะครับผมกรกฎาคม ปี สองพันสิบหก ลงนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นนะครับกรกฎาคม ปี สองพันสิบแปด ครับทองลงนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับทองขึ้นครับผม ปี สองพันยี่สิบ ครับ ทองขึ้นครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับทองขึ้นครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ทองลงนะครับผมนะ สรุปเลยนะครับผมนะฮะ ถ้าเกิดเรามา ดูนะครับว่าฝั่งขึ้นเนี่ยในเดือนกรกฎาคมมานับเลยนะครับฝั่งขึ้นเนี่ยเราเขาได้นะครับห้าครั้งในสิบครั้งครับขาลงนะครับก็เขาได้ห้าครั้งในสิบครั้งนั่นหมายความว่านะครับตั้งแต่ในอดีตครับสิบปีย้อนหลังนะครับทองในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับก็ ไม่เลือกข้างนะครับผมนะฮะไม่สามารถให้น้ำหนักฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็ นะครับไม่ขึ้นก็ลงนะครับคิดเป็นสัดส่วนก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทีนี้นะครับ มันก็จะดูไม่มีประโยชน์อะไรเนาะถ้าเรารู้ว่าเอ้ยมันสถิติมันขึ้น ห้าสิบ ลง ห้าสิบ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้กว่านี้ล่ะมันพอจะมีอะไรช่วยพิจิตเรานะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมเดือนหน้าได้ไหมนะครับว่า กรกฎาคมเดือนหน้าเนี่ยทองนะฮะ ควรจะปรับตัวในทิศทางใดนะครับผมเพื่อเราจะได้วางแผนนะครับในการลงทุนทองคำในเดือนหน้านะครับ สิ่งที่นะครับจะบอกได้นะครับว่าเดือนหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับต้องอาศัยข้อมูลทางเทคนิคและทาง fundamental ประกอบนะครับทาง fund นะครับมองอย่างไรทองเอ่อทาง fundamental หรือข่าวสารเนี่ยมองว่าเดือนหน้านะครับจะมีการประชุมเฟดในช่วงปลายเดือนนะครับวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะฮะคาดว่าเฟดน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับอ้างอิงจาก Fed Watch ทู นะครับที่ประมาณเกือบ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คาดว่านะครับประมาณปลายเดือนหน้านะครับเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับฉะนั้นนะครับตลาดทองน่าจะได้รับเอฟเฟกต์ลบจากปัจจัยนี้นะครับ โอเคเท่านั้นไม่พอครับ Fundamental นะครับเรามาดูในส่วนของทางเทคนิคกันบ้างครับ เรามาดูกันว่านะครับส่วนใหญ่ สิบ ปีนะครับ มันพอจะใช้ข้อมูลทางเทคนิคหรือเครื่องมือ indicator อะไรมาช่วยประกอบการตัดสินใจ เพื่อเดาทิศทางทองที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าครับ เราค้นพบว่านะครับหากเราย้อนหลังไปประมาณ สิบ ปีนะครับในแต่ละปีนะครับ หากทองนะครับผมนะเคลื่อนไหวอยู่ในขาลงแล้วนะครับผมแล้วทำจุด oversold เมื่อไหร่ครับทองมักจะปรับตัวขึ้นนะครับผมนะฮะเช่นนะครับเช่น ปี สองพันสิบสาม นะครับผมนะเราจะสังเกตเห็นว่ากราฟแท่งเทียนเห็นไหมครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนเห็นไหมฮะกราฟแท่งเทียนนะครับปรับตัวอยู่ในทิศทางขาลงนะครับผมนะฮะขาลงดูยังไงนะครับกราฟแท่งเทียนเห็นไหมครับเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆสีแดงนี้กลุ่มก้อนเมฆสีแดงนี้เรียกว่ากลุ่มก้อนเมฆขาลงเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวอยู่ใต้กลุ่มก้อนเมฆนะครับขาลงจะได้เปรียบนะครับฉะนั้นฝั่งลงมีโอกาสสูงนะครับ อ่าเห็นไหมฮะถ้าเกิดมิถุนายนเข้าสู่เทรนขาลงแล้วนะครับผม แล้วไปทำจุด overbought เมื่อไหร่นะครับ ทองนะครับโทษนะครับเข้าสู่จุด oversold เมื่อไหร่นะครับหรือจุดขายออกมามากเนี่ยทองมักจะมีการปรับตัวขึ้นในเดือนนั้นนะครับเช่นนะครับมิถุนายนปีนี้เห็นไหมครับ กราฟแท่งเทียนปรับตัวร่วงอยู่ในขาลงด้วยนะครับแล้วก็ทำจุด oversold เห็นไหมครับ oversold หรือจุดขายมากพอจุดขายมากทำให้ในส่วนของนะครับภาพรวมทองนะครับพร้อมที่จะปรับตัวขึ้นทันทีนะครับตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือนกรกฎาคม นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ทองนะครับเมื่ออยู่ในสภาวะขาลงแล้วนะครับและถึงจุด oversold นะครับทองมักจะปรับตัวขึ้นนะครับ มาต่อที่ในส่วนของเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบสี่ ครับ อันนี้กลับกันกลับกันนะครับ เมื่อ กรกฎาคมนะครับ ปี สองพันสิบสี่ จะเห็นว่ากราฟแท่งเทียนนะครับ พยายามพุ่งนะครับ และทะลุกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นขึ้นมานะครับผมนะฮะ ฉะนั้นขาขึ้นจะได้เปรียบช่วงนี้แต่นะครับ มันมีเงื่อนไขว่าขึ้นได้ไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นได้ในช่วงของเดือนกรกฎาคม นั่นหมายความว่าไม่ได้ขึ้นตลอด เพราะว่ามันขึ้นแล้วนะครับ แต่ อาร์ เอส ไอ Indicator ครับทำจุด overbought นะครับ หรือจุดซื้อซื้อมากเนี่ยนะฮะผมมันจะทำให้เทรนด์มันเปลี่ยนเป็นเทรนด์ขาลงทันที นะครับผมนะ อันนี้ในเดือนของปี สองพันสิบสี่ นะครับ เห็นไหมฮะ พฤติกรรมเริ่มคล้ายๆกันไหมครับ ปี สองพันสิบห้า ครับ มิถุนายนนะครับ หลุดจากกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นแล้วมาเป็นขาลงละ นะครับ และเขายังไม่ทำจุด oversold เลยนะครับ ฉะนั้นเขาต้องไปทำจุด oversold ครับ ฉะนั้นนะครับเลยทำให้ราคาทองเนี่ย มันไหลลงนะครับ เพื่อไปทำจุด oversold แล้วก็ rebound อีกครั้ง นะครับ ก็เห็นไหมฮะ หลุดเทรนขาลงแล้วยังไม่ทำจุด oversold มันก็จะมีแนวโน้มทำ oversold นะครับผมนะฮะ มันก็จะเป็นขาลง นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เหมือนเคสปีก่อนหน้านี้ไหมนะฮะ ที่ก็เอ่อกราฟแท่งเทียนอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆแล้วเป็นขาขึ้นแล้ว แต่ว่าเขาทำจุด overbought เห็นไหมฮะ จุดซื้อมากย่อมมีแรงเทขายหนักตามมา มันเลยทำให้เทรนด์กรกฎาคมเดือนนี้นะครับ เป็นเทรนด์ขาลงทันที เพราะว่าอะไร เพราะว่าจุด overbought นะครับ เหมือนเคสตัวนี้ไหม นะครับ เหมือนเคสตัวนี้เนาะ เห็นไหมครับ overbought นะครับ สุดท้ายเทขายมาทำให้เทรนด์มันปรับลง นะครับ ปี สองพันสิบหก นะฮะ เช่นเดียวกัน ลงเนาะทำ overbought ข้างบน ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด มิถุนายนปริมหลุดเทรนขาลงครับ อ่าพอหลุดขาลงตรงนี้นะครับ ช่วงปลายเดือนเห็นไหมครับ มันรูดต่อครับ เพื่อไปทำจุด oversold ด้านล่างนะครับ ถึงจะมีแรงซื้อกลับนะครับทำให้เทรนด์มันปรับเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผม ปี สองพันสิบแปด นะครับ อันนี้เทรนขาลงแล้ว ลงเลยนะครับ แล้วไปทำจุด oversold ยาวๆ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า อันนี้คือขึ้นแล้วขึ้นเลยเนาะนะครับ กราฟแท่งเทียนขึ้น ขึ้นนะครับผม ปี สองพันยี่สิบ ครับ เห็นไหมกราฟแท่งเทียนนะครับ เคลื่อนไหวอย่างอย่างแข็งแกร่งบนกลุ่มก้อนเมฆนะครับ อ่าขึ้นได้เต็มที่ครับผม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เทรนขาลงนะครับ สุดท้ายไปทำจุด oversold ด้านล่างเห็นไหมครับ ไม่ผ่านกลุ่มก้อนเมฆเนาะนะพอเข้าเดือนใหม่ปุ๊บก็ต้องไปหาทำจุด oversold ข้างล่าง นะครับ ตรงนี้นะครับหลุดเทรนขาลงนะครับ มันก็จะพยายามปรับตัวทำจุด oversold ด้านล่าง นะครับพอเรารู้ pattern แบบนี้นะครับ เราก็จะพอเอามา predict ในส่วนของเดือนหน้าได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่ารูปทรงคล้ายกับอดีตเลยเห็นไหมครับ พอมิถุนายนนะครับหลุดจากเทรนขาขึ้นมาเป็นเทรนขาลงละและหน้าที่ต่อไปของกราฟราคาทองตรงนี้นะครับ สมควรนะครับที่จะมาทำจุด oversold นะครับบริเวณด้านล่างนะครับผมนะเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับยัง สามารถแตะเส้น สามสิบ หรือต่ำกว่าได้อีกนะครับผมฉะนั้นเราน่าจะมีโอกาสเห็น Gold spot ในเดือนหน้าต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับลุ้นๆครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ถ้าโชคดีหน่อยอาจจะเห็น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นนะครับแตะจุด oversold เมื่อไหร่นะครับทองจะขึ้นนะครับฉะนั้น pattern ที่เรา มองนะครับความคล้ายในอดีตนะครับนะฮะเรามองว่ากรกฎาคมนะครับถ้าดูจากข้อมูลย้อนหลังนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าหลุดจากเทรนขาขึ้นนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับผมและเริ่มปิ่มนะครับมีทิศทางปรับตัวลงเนี่ยนะครับทองน่าจะมีทิศทางปรับตัวลงต่อเพื่อไปทำจุดอะไรฮะจุด oversold ด้านล่าง แล้วเขาถึงจะมีแรง rebound กลับขึ้นมานะครับฉะนั้นสัปดาห์เดือนหน้าผมยังมองว่ามองว่านะครับขาลงยังได้เปรียบอยู่เนาะ นะครับ แน่ไม่แน่ว่าอาจจะลงได้หน่อยนะครับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับก็จะให้แนวรับไว้โซนนี้เนาะ นะครับพอแตะตรงนี้นะครับเล่นข่าวเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเรียบร้อยนะครับน่าจะมี rebound อะไรขึ้นมาบ้างในเดือนนี้ นะครับน่าจะคง concept แบบนี้แหละนะครับผมนะฮะ อันนี้เอาไว้ประกอบการตัดสินใจดู pattern ของกราฟเนาะเห็นไหมครับเหมือนกันนะ พอทรงไม่ดีเดือนมิถุนายนอยู่ในเทรนขาลงด้วยปุ๊บ สิ่งหน้าที่ที่เขาทำต่อไปก็คือ อาร์ เอส ไอ ไหมฮะลูดไปทำจุด oversold ด้านล่างปึ๊บเห็นไหมฮะ ภาพเราจะเหมือนเทรนขาลง เนี่ยฮะเห็นไหม เนี่ยพอใกล้จะจุดเทรนขาลงปุ๊บนะมันต้อง ไปทำจุด oversold สักประมาณกลางเดือนหรือปลายเดือนนี่แหละนะครับสักรอบหนึ่งถึงจะขึ้นต่อได้ เห็นไหมครับปุ๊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 บนะเขาต้องไปทำจุด oversold สักจุดแหละเห็นไหมฮะ เหมือนกันเลยนะครับ ฉะนั้นเทคนิคนะครับก็อนุมานได้ประมาณนี้เนาะนะมิถุนายนปุ๊บ oversold ปุ๊บเด้ง นะครับสรุปเลยนะครับมิถุนายเอ่อกรกฎาคมปีหน้านะครับโทษนะครับปีนี้นี่แหละครับ ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับก็ยังมองว่านะครับกราฟแท่งเทียนนะครับ ยังคง น่าจะถูกแรงกดดันต่อเนาะนะครับถ้าดูจากทรงในอดีตแล้วนะครับผมเนี่ยที่สัญญาณที่เริ่มหลุดจาก เทรนขาขึ้นใน time frame รายหนึ่งวันนะครับเขาหน้าที่ของเขาต้องไปทำจุด oversold สักที่แหละนะครับฉะนั้นถ้าใครรอซื้ออยู่นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบนะครับถึงห้าสิบเนี่ยเป็นโอกาสน่าเข้ามากเลยนะครับเพราะไม่ว่ามีโอกาสสูงที่มันจะ rebound ปรับตัวขึ้นเพราะว่าอะไรฮะแตะจุด oversold นะครับก็น่าจะ rebound นะครับก็เป็นภาพรวมนี้เนาะสำหรับเดือนกรกฎาคมนะครับหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยในการประกอบการตัดสินใจวางแผนในการซื้อทองคำเดือนหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าใครสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งก็ทักเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้สำหรับวันนี้ผมพีรพงศ์ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ ausiris สแกนเลยครับ